ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยก็ Docker ตอนที่ ห้า แล้วนะฮะ ตอนนี้จะมานำเสนอเรื่อง Docker Compose นะฮะ ก็เป็น tool ตัวหนึ่งที่ใช้บริหารจัดการหลายๆ contain หลายๆ container ฮะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีทำใน Windows นะฮะ วันนี้ก็ก็วันนี้ก็จริง ๆ แล้วมีคำถามจากเพื่อนๆ จริง ๆ ใน YouTube จากเขาเรียกว่า episode ก่อนๆนะฮะ ก็จะพยายามทยอยตอบนะฮะ ก็ตอนนี้ Objective ของเราจริง ๆ ในการคลิปไปซีรีส์ชุดนี้ก็คือจริง ๆ แล้วก็ assume ว่าทุกคนก็พอเข้าใจ Docker บ้างแล้ว เคยใช้บน Linux อะไรมาบ้างแล้วนะฮะ แต่วันนี้เรามาจะมาทดสอบพวก tool ใหม่ Windows เพราะรู้ๆว่าเพื่อนหลายคนมีเขาเรียกว่ามี Win ส่วนใหญ่ก็ใช้ Windows Windows ซึ่งเป็น Windows สิบ อย่างนี้นะฮะ ก็เราก็เลยจะมาเขาเรียกสอนเขาเรียกใช้ Windows สิบ เนี่ยในการเขาเรียกลง Docker แล้วก็ Dev Dev บน Windows สิบ นะฮะ ส่วนรายละเอียดใน Production จริงๆนะฮะ อย่างคำถามเพื่อนบอกเมาส์ผ่านเรื่อง Production ว่ามีปัญหาเรื่อง WordPress พวกโค้ดไฟล์ในงาน Production มันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งเลยฮะ ตอนนี้เราทำ Docker เขาเรียกว่าเป็น Single Host ก็คือมี host เดียว ก็คือมีเครื่องเดียว Multi Host ในงาน Production มันจะทำเป็น Cluster นะฮะ เราก็ต้องมี Registry ด้วย Docker Registry เพื่อจะเก็บนี่ฮะ เราจะแชร์กับเพื่อนได้ไง เพราะนั้นเราต้องมีทำ Registry ถ้ามีโอกาสก็ในคลิปหน้าก็จะพยายามพาไปถึง Production เลยงาน Production ที่เราทำ Cluster ฮะ ตอนนี้ Cluster ก็จะมี สอง เจ้า สอง ค่ายก็คือมีเขาเรียก Docker Swarm ฮะ ของ Docker เองฮะ บริษัท Docker แล้วก็ Kubernetes Kubernetes ก็คือของ Google นะฮะ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าค่อนข้างจะ stable และแข่งขันกันมาเลยกับ Docker Swarm นะฮะ เพราะว่าผมเคยใช้ Swarm รุ่นแรก ๆ ก็ไม่ค่อย stable เท่าไหร่ฮะ เหมือนกันกับ Kubernetes Core Core โอ เอส เองก็เคยใช้ อันนั้นจะแต่งาน Production จะต่างกันนะฮะ เพราะงาน Production จะมีคอนเซปต์เรื่อง ซี ไอ ซี ดี เข้ามาก็คือ Continuous Delivery อะ Continuous Integration นะฮะ ซี ไอ ซี ดี เพื่อนๆลองไป search หาดู ในงาน Production ที่ผมใช้จริงๆ ก็คือทุกอย่าง Automate หมด ก็คือตั้งแต่ Dev นะฮะ แล้วเรา push เขาเรียกว่าเวลา commit code แล้วอย่างเงี้ยมันก็ run unit test run unit test เสร็จมันก็ submit เนี่ยฝั่งผมก็จะใช้ Java เป็นหลักฮะ Spring Boot อย่างเงี้ยกับ Container มันจะเขาเรียก run unit test ก็ compile ผ่าน compile ผ่าน แล้วก็ pack ลง container นะฮะ แล้วก็เอาไปขึ้น alpha ฮะ beta แล้วก็ production นะฮะ beta staging อะไรพวกนี้ พวก environment พวกนี้จะเป็น Docker ทั้งหมดเลยนะฮะ แต่การ set up cluster นี้มันมีdetail ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะ แล้วถ้างานจริง ๆ แล้วตอนนี้ก็ถ้าเป็น Enterprise Grade จริง ๆ ถ้าสมมุติแบงก์อยากไปใช้ หรือว่า telco จะไปใช้คือต้องมี quality ของเขาเรียกว่า telco grade หรือว่าเขาเรียก bank banking grade นะฮะ ก็คือ service ต้องค่อนข้างน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกรหัส alpha beta อะไรพวกนี้มันใช้ในงาน production ไม่ได้เลยนะฮะ ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าระบบค่อนข้างซีเรียสเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจพวก Enterprise Docker Cluster นะฮะ ก็จะมี OpenShift นะฮะ ที่เขาของ Red Hat เองที่ขายกันอยู่นะฮะ แต่แน่นอนงานที่เราจะได้แตะจริงๆ ถ้าเป็นพวกเว็บไซต์หรือว่าอะไรที่ยังไม่ซีเรียสมากนะจะลองใช้ในงาน Production ดูก็จะมี Docker Swarm กับ Kubernetes เพื่อลองใช้ดู แต่กว่าจะไปถึงนั่นก็คงอีกสักพักหนึ่งนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็โฟกัสกับ Docker บน Windows ก่อนนะฮะ แต่คำถามเพื่อนๆดีมากเลยอย่างนี้อยากอยากอยากตอบนะวันนี้เลย แต่วันนี้มาเริ่ม Docker Compose สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ ฮะ หลังจากคลิป สองสาม คลิปที่แล้วเราทำนะเขาเรียก nginx แล้ว Mount Volume แล้วฮะ MySQL Mount Volume แล้วฮะ WordPress ตอนนี้ก็เราจะมาทำ Compose กันนะฮะ Compose ก็เป็นอย่างที่บอกไปก็คือ Multi Container ฮะ manage ในเขาเรียกใน host เรานะฮะ ตอนนี้เราโฟกัสเฉพาะ single host ก่อนก็คือเครื่องเราเองนะฮะ มาอันดับแรกก็คือก่อนที่จะทำมาไปที่ของเดิมของเราก่อนที่ share volume นะฮะ ตอนนี้เราจะ mount configuration ของ nginx มาออกมาด้วยนะฮะ ไฟล์นี้ผมทำไว้ใน Git ละ เดี๋ยวลองเขาเรียกเปิด Git ยู อาร์ แอล ใต้ YouTube ไปดูนะฮะ ก็จะมีไฟล์ สอง ไฟล์ที่เราเคยทำในคอนเทนเนอร์ของเก่าของ nginx ที่เราทำเป็น proxy ไปแล้ว อันนี้เราจะเมาส์ออกมาเพื่อจะได้ config ข้างนอกง่ายหน่อยนะฮะ แล้วมาดูที่อันดับแรกนะฮะ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราจะเขาเรียกว่าตั้งชื่อเป็น ผมตั้งชื่อไว้เป็น Docker ไอ้ WordPress Stack เราจะเขาเรียกว่า run command เดียวให้มัน run service ทั้ง สาม ตัวขึ้นมาพร้อมกันเลย แต่ก่อนเราต้อง run container ทีละตัวใช่ไหมฮะ ตอนนี้ run ครั้งเดียวด้วยความสามารถของ Docker Compose นะฮะ อันดับแรกสร้างไฟล์ก่อนฮะ สร้างไฟล์ compose file เขาเรียกกันนะฮะ compose file ผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ WordPress Stack นะฮะ ก็คือเหมือน run stack ของ container มา มี database มี web proxy อะไรครบ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ ฮะแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ว่า docker compose yml ฮะ ถ้าออกเสียงก็ yaml ฮะ yaml docker compose yaml ฮะผมสร้างไว้แล้วที่อันนี้ก็แชร์เพื่อนที่ Git ไว้เหมือนกันนะฮะ มาดูกันฮะ ไฟล์ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับผม ถ้าสังเกตดูว่าตอนนี้แบบเวอร์ชันสามแล้วนะฮะ แต่ก็เราผมยังถนัดเวอร์ชันสอง ยังไม่ได้อ่านเอกสารเวอร์ชันสามเท่าไหร่นะ ปกติก็ใช้เวอร์ชันหนึ่งกับ สอง นะฮะ เวอร์ชันสอง ก็จะมีเขาเรียกว่า definition ของเขาแต่ละ parameter เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้เอา basic ก่อนนะฮะ อันดับแรกก็คือต้อง define version ของ compose file ก่อนว่าเป็น หนึ่ง สอง สามมาเพราะว่าค่าต่างๆ มันใช้ไม่ compat กันนะฮะ เพราะนั้นก็ต้องดูเวอร์ชันดีๆว่า compose ที่เราจะใช้เนี่ยฮะ docker compose file ที่เราใช้เวอร์ชันไหนใส่ไว้ตรงหัวเลยฮะ อันที่ สอง ก็คือระบุ service นะฮะ service เขาเรียกมอง container ต่างๆ เป็น service นะฮะ เขาก็ตั้งชื่อ service อย่างเราตั้ง container name ว่าตัวแรกที่เราเคยตั้งไว้ก็คือนี่ฮะ Docker ชื่อของของ MySQL เราชื่อ mysql-db นะฮะ docker-press แล้วก็ webproxy ของ nginx นะฮะ เราก็มาตั้งชื่อเลยฮะ mysql-db service ของเรา docker-press แล้วก็ webproxy นะฮะ ก็ตั้งชื่อตามที่เราเคยใช้ Docker ที่เป็น option ขีดขีด name นะฮะ อันที่ สอง ก็คือ step เขาเรียกว่าลองดูเว้นวรรคดีๆด้วยนะฮะ อันที่ สอง ก็คือ image นะฮะ เราก็ใส่ image parameter ของเราก็เป็น MySQL ห้าจุดเจ็ด ใส่เวอร์ชันไปเลยนะฮะ อันสามผมยัง mount volume อยู่เหมือนเดิมนะฮะ ไอเดี๋ยวเขาเรียกว่า multi host cluster หรือว่าแชร์ไอตัวตัว volume พวกนี้เดี๋ยวอธิบายในคลิปคลิปต่อๆไปคลิปหน้าๆนะฮะ ก็ยังเมาส์เหมือนเดิมนะฮะ แต่จากที่เราใช้ลบ v ตอนนี้เรามา def เรามา define ใน compose file แล้วเลยฮะ ก็เมาส์ไปที่เดิมฮะสังเกตดู q share volume environment ก็ลบ e ของเราตอนแรกที่เราใช้ command ในเรามาลบ e เราใช้เป็น environment เราก็ใส่คำเต็มเลยครับ environment แล้วก็ใส่ตัวเดิมครับ mysql root password นะฮะ คือถ้าดูคลิปที่แล้วอยากให้ไปเทียบกันดูฮะ command มันก็จะคล้ายๆกัน แต่อันนี้ก็มา define เหมือนเขียนโปรแกรมของการ run นะฮะเรียก run ทั้ง stack ของ container นะฮะ password ตัวเดิมนะฮะหนึ่งหกตัว แล้วก็ชื่อ service ที่ สอง ก็คือ docker press นะฮะ แต่อันนี้จากที่เราเคยลิงก์ใช่ไหมฮะ เราใช้ command link ต่อไปเราก็ใช้ depends on ก็คือมัน dependency กับไอตัว mysql db ฮะ แล้วเอาชื่อ service name มาใส่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ อันที่ สาม ก็คือใส่ image เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าอะไรลิงก์อยากรู้จักอะไรก็ depend on นั้นนะฮะ มันจะรู้จักชื่อนี้อัตโนมัตินะฮะ สังเกตเราไม่ต้องลิงก์อะไรแล้วฮะ ตอนนี้นะฮะ อันที่ สาม ก็คือ image เหมือนเดิมครับ WordPress เวอร์ชันล่าสุดนะฮะ สี่ restart always จริงๆ option มันมีเยอะมาก restart always เดี๋ยวผมค่อยพูดในคลิปหน้าๆแล้วกันนะฮะ environment เหมือนเดิมฮะลบ e จากที่เราใช้ลบ e ก็ wordpress db host แต่คราวนี้เปลี่ยนนิดนึงนะฮะ ก็คือ mysql ขีด db ของเราเนี่ยก็คือเราใช้ชื่อตรงนี้เต็มเลย แต่ก่อนเราต้อง alias มันด้วย db นะฮะ ไม่ต้องนะฮะ ตอนนี้ใส่ชื่อของ container เลย มันรู้จักกันเองเลยฮะ แล้วก็ใส่พอร์ตไปด้วยฮะ ไม่ใส่ก็ได้ฮะ มันก็ใช้พอร์ต default wordpress db password ก็เป็น password ที่เราตั้งไว้ของ root นะฮะ เดี๋ยวมันจะ access เข้าไปเองฮะสาม volume map ไปที่เดิมฮะ ที่เคยทำไว้รอบที่แล้วฮะ อันที่สี่ก็ web proxy ฮะ web proxy ครั้งที่แล้วเราไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ทำไอตัว mount volume ออกมาเพื่อจะได้แก้ config ได้ตรงนี้นะฮะ ก็เราก็ไปสร้างโฟลเดอร์ nginx นะฮะ ใน share volume เราฮะ แล้วก็ slash สร้าง conf.d นะฮะ แล้วก็ alias มันกับ conf.d เดี๋ยว แล้วก็ copy config ที่ผมแชร์อยู่ใน Git นะฮะ nginx นี่ฮะ <coughs> ผมแชร์อยู่ใน Git ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวโพสลิงก์ให้อีกทีฮะ copy ไอตัวนี้นะฮะ copy ไปวางเลยฮะ มี default นะฮะ กับ my web dev conf ที่เราเคยทำไว้นะฮะ copy ไปได้เลยฮะเอาไปแปะในโฟลเดอร์นั้นฮะ แปะในโฟลเดอร์นี้ฮะ ไดคิวของเรานะฮะ นี่ครับ share volume เราก็จะมีสามโฟลเดอร์ขึ้นมานะฮะ นี่ฮะสามโฟลเดอร์ขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ ตั้งไว้ สามแล้วก็เข้าไปในเขาเรียกว่าที่เรา save compose docker compose yml ไว้นะฮะ ผมเข้ามาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็คือผมเก็บไว้ที่ จริงๆ เก็บไว้อีกที่นะฮะ ดีฮะพอดีผมใช้ Git นะ เก็บใน Git ฮะเข้ามาใน Git แล้วก็เข้าไปใน WordPress Stack ฮะ ไอ อี พี สี่ ฮะผมใช้ชื่อว่า WordPress Stack ถ้า ls ก็จะมีไฟล์ที่ผมสร้างไว้ฮะไฟล์เดียวกันตรงนี้ ฮะถ้าของปกติเราสามารถ define network นะฮะวงแลนของคอนเทนเนอร์ให้รู้จักกันได้แล้วไม่เป็น front end back end อะไรพวกนี้ แต่ถ้าไม่ define อะไรมันจะเป็น default ฮะ default มันจะเป็น bridge network ฮะ ลองใช้ command docker ตอนนี้มี network อะไรของ docker ใช้อยู่มั่ง docker network ls นะฮะดูฮะ ตอนนี้มีแค่เนี่ยฮะสามอันหนึ่งสองสามมี bridge มี host มี none อะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็คือตอนนี้ network มีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวหลังจากเรา run compose เนี่ยฮะ เราหลังหลักเราจาก run compose เนี่ยเดี๋ยวมันจะสร้าง network ขึ้นมา หรือเราจะสร้างตั้งชื่อเองก็ได้นะฮะ อันนี้ไม่ผิดนะ จะมี option network เพิ่มขึ้นมาอีกตรงนี้นะฮะตรงนี้ฮะ ประมาณนี้อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วตั้งชื่อฮะ แล้วก็ใส่ driver เป็น bridge ฮะ ถ้าเป็น multi host จะเป็น overlay อันนี้ยังไม่พูดถึงเดี๋ยวเดี๋ยวงงกันใหญ่ฮะพอเข้ามาแล้วฮะ ดูไฟล์แล้ว มีไฟล์ฮะ ตอนนี้คอนเทนเนอร์คือฮะ ตอนนี้คอนเทนเนอร์เราโบเบไม่มีอะไรนะฮะ คราวนี้เราจะรันด้วย command command แรกนะฮะ docker up เลยฮะ มันจะมี command up นะฮะ docker ขีด compose up ฮะ แล้วก็ลบ d ฮะมันมอนไปฮะ enter ไปเลยนะฮะ มันจะ create network ชื่อว่า wordpress stack default ให้เราซึ่งเป็น bridge นะฮะ สังเกตดูอันนี้รันเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็เช็คดู Docker แต่ดูดีฮะ Docker Compose นะฮะ ไม่ใช่ Docker เฉยๆนะฮะ Docker Compose up นะฮะ ต้องอยู่ในโฟลเดอร์ที่มี Compose file ด้วย จริงๆ มันมีoption ให้ลิงให้ให้ระบุชื่อไฟล์ก็ได้นะฮะ นี่เอาผมแบบ simple ที่สุด นะแล้วก็ Docker พี เอส ดูอีกทีฮะ ก็จะเห็นคอนเทนเนอร์สามตัวฮะ stack ทั้ง stack รันขึ้นมาแล้ว นะจากที่เราเคยรันทีละตัวนี้รัน command เดียวขึ้นมาหมดเลย หรือ รัน command check process หรือ docker compose ฮะ พี เอส ก็ได้นะฮะ มันก็จะอธิบายถึง มันจะเรียกเป็น service name อะไรพวกนี้ขึ้นมานะฮะ คราวนี้เข้าไปดูว่ามัน work ปกติหรือเปล่านะฮะ เข้าไปดูเบราว์เซอร์เราฮะ เข้า my web dev เหมือนเดิมนะฮะ ฮะ ฮะก็ WordPress เราก็ปกติดีนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรฮะ ก็เข้าได้ปกติฮะ แต่จะวันนี้มาทำเขาเรียกว่า Docker Scale ดูฮะ ให้ WordPress มี สอง ตัว ฮะ ลิงก์ไปที่ database ตัวเดียวนะฮะ อันนี้ก็จะ ใช้ความสามารถของ Docker Compose มานะฮะ อันนี้ก็ service เราก็รันปกตินะฮะ อันที่สองก็คือลอง down ดูฮะ down สังเกตอ่า เดี๋ยวผมก่อนจะ down เราไปดู Network Docker Network แอล เอส อีกทีฮะ นี่ฮะมันสร้าง WordPress เป็น bridge นะฮะ ก็เป็นวงแลนของมันนะฮะ ขึ้นมา ตัวหนึ่งนะฮะ คราวนี้ ถ้าเราจะเอา service ลงทั้งหมด ปกติเรา stop container ทีละตัวใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราใช้ Docker Compose แล้วไม่ต้องนะฮะ ก็ใช้ command stop ก็ได้ฮะ stop นี่คือ stop เฉยๆ แต่ไม่ delete container ฮะ แต่อันนี้ผมปกติเรา up แล้วก็ down ก่อนแล้วกันฮะ stop เดี๋ยวให้ผมดูให้ stop ก่อนแล้วกันนะฮะ stop มันจะ stop เฉยๆนะฮะ stop มันก็จะ stop service ของเราอันนี้ docker ps ดูอีกทีก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะ แต่ container เราไม่ได้หาย ไม่ได้หายเช็คไง docker ps ลบ a ฮะเนี่ยไม่หายฮะ ยังอยู่หมดทุกตัวฮะ เคลียร์กันนะครับ docker compose stop นะฮะ docker compose start ก็เอา service ที่ down อ่า stop ไปเมื่อกี้ขึ้นมานะฮะ ก็รันขึ้นมาเลยไม่กี่นาทีฮะ stack นี้รันประมาณ สาม วินาทีนะคอนเทนเนอร์ละวินะฮะ ก็ docker ps check process ทีนะ รันขึ้นมาปกติ คราวนี้ เราจะ down down นี่คือ stop แล้วก็ remove นะฮะ compose Down ฮะ ใช้ command down ฮะ ตรงนี้ฮะที่ผมไฮไลท์ compose down ฮะ down อ่ะดูนะฮะ ก็มันจะ delete container ทิ้งไปด้วย stage stage แรกมันจะ stop ก่อน stop แล้วก็ delete นะฮะ แต่มี command เกี่ยวกับ compose เยอะลองไปหาดูที่ไซต์ดูนะฮะ มันมี rm อะไรด้วย ฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยฮะ มัน clean ทิ้งทุกอย่างเพราะนั้นเครื่องเราก็จะ clean มากฮะ ถ้าเราใช้ compose เนี่ยฮะ หายหมดเลยฮะ network ก็มันก็ลบทิ้งให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมอัพขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ ลบดีนะฮะ เพราะว่าจะลองสเกลดูอันนี้สนุกฮะ สนุกอันนี้เหมือนทำ load balance บนเครื่องตัวเองนะฮะ ฮะ สักแวบนะฮะ มาแล้วเรียบร้อย ฮะ ตอนนี้สังเกตว่า WordPress นะฮะ มีตัวเดียวนะฮะ ปกติ Front End ถ้าในงานจริงๆ เราก็จะมี load balance คั่นอยู่ฮะ มี ยี่สิบ Front End เราก็จะเอาไว้หลัง load balance นะฮะ เพราะนั้น load balance นะทีนี้ตอนนี้เราก็ถือ nginx เนี่ยฮะ ตัวที่เป็น reverse proxy อยู่ถือเป็น load balance ของเรา แต่จริงๆ แล้ว service มัน balancing ตัวเองด้วย เขาเรียกว่าในด้วย proxy ใน container engine เองนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องเอา engine ไปเขาเรียกไปทำ upstream อันเดี๋ยวอธิบายทีหลังแล้วกันนะฮะ <coughs> คราวนี้ผมอยากมีเว็บไซต์ WordPress สอง อันรันนะฮะ ช่วยกันรัน WordPress สอง อัน เพราะนั้นผมใช้ command นี้ฮะ docker compose scale นะฮะ docker compose scale docker สอง อันก่อนนะฮะ เท่ากับสองฮะ ปุ๊บ มันก็จะสร้างอีกคอนเทนเนอร์หนึ่งมาจากปกติ WordPress มีคอนเทนเนอร์เดียวนะฮะ เป็น Docker Press ของเราอันเดียวฮะ ตอนนี้มันก็จะกลายเป็น สอง อัน สังเกต Docker พี เอส ดูฮะ นี่ฮะ อืม ตอนนี้มี สอง อันนะฮะ Word หนึ่งกับสองเนี่ยฮะ ตัวนี้ WordPress เนี่ยฮะ ตัวนี้ สอง ตัวแล้วฮะ scale อ่า scale ก็คือการเพิ่มจำนวนนะฮะ ไม่ว่าขึ้นหรือลงฮะ ไม่พอใจฮะ Docker scale สาม ก็ได้ อันนี้ก็จะมี สาม ตัวขึ้นมาฮะ ขึ้นอยู่กับเครื่อง host เราฮะ ตอนนี้ แรงขนาดไหนฮะ ก็มี สาม ตัวนะฮะ คราวนี้มาดูเว็บไซต์หน้าหน้าเว็บเรา เกิดอะไรขึ้น ฮะ ตอนนี้ไม่รู้มันเขาเรียกว่าไปรันลงช่องไหนนะ สามตัวนี้มันลงช่องไหน เราไม่รู้ เพราะนั้นเราไปแก้เขาเรียกว่าเข้าไปที่โฟลเดอร์ อยากดูว่ามันตก ตกเครื่องนี้จริงหรือเปล่านะ ไปแก้ WordPress นิดหนึ่งฮะ แก้ง่ายๆ แก้ ดับเบิลยู พี config เลยนะฮะ ง่ายสุดฮะ ฮะ ผมพิมพ์ command ไว้แล้วฮะ ก็ echo ตัว ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์มาดูฮะ อยากรู้ว่ามันตกเครื่องนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าตกแต่เครื่องตัวเองฮะ สเกลขึ้นมา สาม ตัวแล้ว ฮะ นี่ฮะ ตอนแรกมี ไอ พี นะครับ ผมพิมพ์ ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์มา นี่ฮะ จากปกติเป็นหน้าเว็บไซต์ ผมพิมพ์ ไอ พี เซิร์ฟเวอร์มาดูฮะ แต่ตอนนี้มันจะเป็นอันเดียวอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ nginx จริง ๆ มันต้องโหลด configuration แต่ปกติมันจะต้อง round robin ไปทุกคอนเทนเนอร์นะฮะสามตัว แล้วผมก็พยายามหาอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่า H H บางคนใช้ HA proxy ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ก็ประเด็นมันไม่เขาเรียกว่า round robin ให้นะฮะ ปกติมันจะสลับคอนเทนเนอร์มีอยู่สามตัวมันก็ไล่ไปนะฮะ แต่นี้ไม่ มันไม่ไล่ เพราะนั้น แต่ผมลอง restart เขาเรียกว่า service ของ proxy ดูฮะ ด้วย command docker compose restart web proxy ฮะ ก็ service name เราชื่อ web proxy ฮะ เราก็ restart ตัวนี้ดู สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมันจะ balance ให้แล้วตอนนี้ restart มันทีหนึ่ง จะมาเช็คดูว่ามันจะ balance ให้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ ไอ พี ตอนแรกมันเป็น ไอ พี เดียวเลย ไอ พี ของคอนเทนเนอร์นะฮะ วงใน นี่ฮะ ตอนนี้มันสลับไปเรื่อยๆแล้วผม refresh ไปเรื่อยๆนะฮะห้าหกสามห้านะฮะ refresh ไปเรื่อยๆนะฮะ สังเกตดูมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ แสดงว่าตอนนี้มันเรามีคอนเทนเนอร์ที่เป็น WordPress Front End นี้ สาม ตัว วิ่งไปเรื่อยๆ สังเกต ไอ พี นะฮะ ให้ดูชัดๆนะฮะ ว่ามันสวิตช์ให้จริงๆฮะ นี่ฮะ ฮะ ถ้าเราเอา config ตรงนี้ออกฮะ เว็บที่เราเห็นอยู่ WordPress ที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นเนี่ยฮะสามคอนเทนเนอร์นี้ round robin ช่วยกันเซิร์ฟฮะ เอาเนี่ยฮะ มันไม่ตกเครื่องเดียวฮะ ตกสามเครื่อง นี่ฮะ เห็นปะครับนะฮะ ดู พี ฮะ นี่ฮะหนึ่งผม ping ให้ ไอ พี ดูตกเครื่องฮะสามเครื่อง วันนี้ก็ อันนี้ก็ scale ฮะ scale up ไม่พอก็ scale down ก็ได้ฮะ อยากเหลือลดเหลือสองเครื่องฮะ <coughs> แต่สิ่งที่ต้องทำต้อง restart web proxy ทีหนึ่งนะฮะ ฮะ ฮะไม่งั้นมันจะเอออ่ะอ่ะยังเหลือเครื่องเดียว ยังโอฮะ ยังโอ อ่ะยังโอ ยังพอไปได้ฮะฮะฮะ ถ้าเป็น เอช เอ proxy อาจจะเอฟเฟกเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นของ nginx นี้ มันเหมือนยังไม่รู้ตัวยังไงไม่รู้นะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันโหลด configuration ตอน run นะฮะ ตอน run time เนี้ย ฮะดีผม reload อีกที มันก็ต้องสลับไปสลับมานะ ห้ากับสามฮะ อย่างนี้ฮะ อย่างนี้เราก็รู้วิธีสเกลของเขาเรียกคอนเทนเนอร์ อันนี้ก็ใช้ใน environment production จริง ๆ เหมือนกันนะฮะ ไอ้พวกนี้ เป็นเรื่อง cluster เขาเรียกใน cluster ของ Swarm เองฮะ เราก็ balancing เพราะว่า balancing ด้วย service name นะฮะ วันนี้ก็ ประมาณนี้ครับนะฮะ ก็ รอบหน้านี้ก็อาจจะมาเขาเรียกว่าลงรายละเอียดเรื่อง ของ Node.js นะฮะ เรื่อง Service Node.js แล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะมี MongoDB นะฮะ โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ